สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดนนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ แล้วก็ทุกๆคนละค่ะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ป้าออกมาตอบนะคะ คนที่เป็นสายเลือดเดียวกันแหละเนาะก็คืออยากเตือนหรือว่าหวังดีนั่นแหละว่าสิ่งที่ไปเชื่อแต่คนอื่นน่ะโดยไม่ยอมเปิดกะลา คือยังเป็นกบอยู่ในกะลาอยู่นะคะ คือไม่ยอมที่จะออกมาดูโลกภายนอกนะคะ ก็คือยังให้ตรงนั้นมันครอบครอบตัวเองอยู่นะไม่เคยที่จะเปิดใจหรือว่าเปิดตาหรือเปิดให้ตัวเองออกจากกะลานั่นแหละค่ะ ตามที่ป้าพูดเนาะนะคะ แล้วป้าก็ได้ชี้แจงหลายๆอย่างที่ทางนั้นเขามีความสงสัยหรือว่าพูดถึงทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับลุงป้า และป้าก็ได้ตอบไปเนาะไม่ว่าจะเป็นการไปอะไรนะ ลงมาจากเขากี่คน แล้วก็แฟนหรือสามีของป้าทำไมนอนที่ไหน วันที่สิบสอง สิบสามใช่ไหมคะ ที่เขาพูดถึงว่าลุงไม่เคยได้นอนบ้านเนาะแล้วก็ป้าก็ออกมาตอบว่า ป้าเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าลุงนอนตรงไหนเขาเลยไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ห่วงเพราะรู้อยู่แล้วว่าสามีตัวเองนอนที่ไหน แล้วก็คนก็เห็นกันเยอะแยะ ไม่ใช่ว่ามีแค่ป้าที่เห็นใช่ไหมคะ ก็มีคนอื่นเห็นด้วยเนาะแล้วก็หลายอย่างเลยป้าพูดนะคะ วันนี้เนาะ เอฟ ซี ลุงป้าก็คงได้เห็นได้ฟังแล้วล่ะ ไม่ว่าจะตอบคำถามอะไรที่เขาถามมา ป้าก็ตอบไปหมดแล้วล่ะเนาะนะคะ ในสิ่งนั้นเนาะก็เขาก็ยังเอามาพูดเหมือนเดิมตามที่ไลฟ์ที่แล้วที่ มายเลิฟ เจ พูดแหละเขาก็ยังคงพูดเรื่องเดิม แล้วก็ไทม์ไลน์ของลุงป้านะคะ ในสิ่งที่ลุงช่วงเวลานั้นทำอะไรที่ก่อนจะไปรับพระนั่นแหละค่ะ ความหมายของเขาก็คือเวลาน้อยแค่นั้นคนก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะคะ คือทำสิ่งนั้นได้ว่างั้นเถอะคือ ก็อยากจะรู้ว่าถ้าพาน้องไปจริงนะนะคะ และจะเอาเวลาที่ไหนล่ะนะคะ เอาน้องขึ้นไปขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ ทุกคนที่เราติดตามกันเนาะแต่เขาก็ยังเชื่อในส่วนนั้นว่าเขาไปเชื่อตามนะคะ สิ่งที่ ไปแจ้งข้อหาลุงป้านั่นแหละว่า เก้าโมงสี่สิบห้า จาก เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีไปถึง เก้าโมงสี่สิบห้า ที่เขาพูดถึงในในไลฟ์สดของเขาวันนี้ล่ะค่ะเนาะ ที่ไลฟ์ชนกันกับป้านั่นแหละเนาะ พอดีเข้าไปฟังแป๊บหนึ่งก็ไม่แป๊บอะนานอยู่เกือบยี่สิบนาทีนั่นแหละมั้ง ก็เลยเออ ออกมาเพราะว่าเขาพูดมันก็เหมือนเดิมๆน่ะก็คือ พูดให้ เอฟ ซี ของเขาน่ะเชื่ออยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาพูดคือจริงไม่ว่าจะเอาการที่นะคะ อัยการหรือว่าทนายท่านนะคะ ซักถามหรือถามค้าน นะคะคนที่ไป เป็นพยานก็คือหมายถึง สาวปานนั่นแหละค่ะเนาะนะคะในสิ่งที่เขาพูดในคลิปนั้นนะคะก็คือเขาเรียกปอปาใช่ไหมคะแต่ว่าทุกคนก็คงรู้เพราะว่าสาวปานก็ออกมาตอบโต้แล้วว่า สาวปานไม่ได้พูดปากเปล่า แต่สาวปานเขามีหลักฐานทาง เฟซบุ๊ก ที่จะยืนยันตัวตน ยืนยันสิ่งที่เขาพูดว่าเขาพูดแล้วมันคือความจริงมันคือเรื่องจริงในสิ่งที่พูด นะคะ แต่เขากลับเอาไปบอก เอฟ ซี เขานั่นแหละว่านะคะ ทนายกับอัยการน่ะถามค้านจนได้ความสรุปว่ายังไงก็คือมีผลประโยชน์เกี่ยวกับลุงถึงต้องมาเป็นพยานให้ลุงเพราะว่ามีผลประโยชน์ ได้จากการทำ YouTube กับการทำเกี่ยวกับชีวิตลุงก็คงประมาณว่ายังไงก็เข้าข้างกันหมายหมายความว่า ต่อให้มาเป็นพยาน มันก็ไม่มีผลดีอะไรสำหรับ ในคดีว่างั้นเถอะก็คือเพราะ สาวปานมีผลประโยชน์ร่วมกับลุงเขาคงสื่อประมาณนั้นว่าสื่อสื่อให้ทุกคนเห็นว่าไม่ไม่มีน้ำหนักเพราะว่าเป็นฝั่งเดียวกันเอามาขึ้นมันก็ไม่มีน้ำหนักเขาพูดประมาณนั้นแหละในสิ่งที่ไปฟังมาเนาะคือ จะโยนเหมือนกับว่า สาวปานนี้ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีความหมายไม่มีอะไร ที่จะเป็นสิ่งไม่ดีไม่ไปกระทบกับเขาว่างั้นเถอะก็คือ พูดมาก็เปล่าประโยชน์เพราะยังไงก็ เป็นฝั่งเดียวกับลุงแล้วไปเป็นพยานให้ลุงยังไงก็คือมีผลประโยชน์ร่วมกับลุงเขาคิดว่าศาลท่านคงไม่จับมาเป็นประเด็นอะไรประมาณนี้ละค่ะในความคิดของเขาก็คือ ให้ คนที่เป็นพยานโจทย์นี้ตกไปว่างั้นเถอะคือไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรเลยอะไรประมาณนั้นในความคิดเขาเนาะ แต่เราก็ไปฟังสาวปานพูดใช่ไหมคะว่าสาวปานก็บอกว่าทุกอย่างมันอยู่ใน เฟซบุ๊ก ของสาวปานสาวปานก็ได้มอบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นมอบให้ทั้งเจ้าหน้าที่มอบให้ทั้งผู้ที่เป็นทนายหรือว่า สื่อสารมวลชนที่เคยไปทำข่าวช่วงต้นๆเห็นไหมคะที่สาวปานพูดนั่นแหละว่าสาวปานยังเคยส่งคลิปพวกนี้ให้เลยเอเกี่ยวกับ เฟซบุ๊ก สาวปานอุ้ยแมลงวันนี้ <laughs> บินว่อนเลย ไม่ได้ฉีดมันนะคะไม่ได้ฉีดยาเนาะก็จะบินว่อนพอมันเห็นไฟมันก็จะบินว่อนงั้นนั่นแหละที่สาวปานบอกแต่ว่าช่วงนั้นนะคะที่สาวปานส่งคลิปส่งอะไรให้ทางสื่อใหญ่ๆที่เข้าไปทำข่าวช่วงนั้นแหละค่ะเพราะว่าสาวปานบอกว่าให้มาตลอดแหละคลิปหรือหลักฐานที่สาวปานมีอยู่ อย่าลืมนะคะว่าช่วงนั้นน่ะมันจะมี ตอนที่ก่อนที่จะพบศพน้อง มันมีการไปแสดงความเสียใจใน เฟซบุ๊ก กันจำได้ไหมคะทุกคน แสดงความเสียใจกับน้องที่จากไปตั้งแต่วันที่ยังไม่ได้พบศพน้องด้วยซ้ำไป น่ามันเป็นหลักฐานเด็ดหลักฐานชิ้นดีด้วยซ้ำไปแหละเพราะทุกคนมีกี่คนที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก ที่ที่ร่วมกันอยู่ในตอนนั้นน่ะต่างคนต่างแสดงความเสียใจ ต่อการจากไปของน้องตั้งแต่วันที่ยังไม่ได้พบศพนั่นแหละนะคะที่ มีการพูดถึงมีการอะไรนะ ที่เขาลง เฟซบุ๊ก เขานั่นแหละทั้งพ่อทั้งแม่เขานั่นแหละตอนนั้นที่ ผู้เป็นพ่อก็บอกว่า เป็นความผิดของเขา อะไรประมาณนี้แหละขอขอยอมรับแต่เพียงผู้เดียวอะไรหมายเริ่มเจเจจำไม่ได้แล้วค่ะเนาะนั่นแหละค่ะแล้วทีนี้มันเป็น มันก็มี เฟซบุ๊ก สิ่งนี้แหละที่ที่ไปแสดงความเสียใจอย่าลืมว่าสิ่งนี้ยังมีอยู่ในในเฟซถ้าถ้าคิดว่าสาวปานไม่มีผลประโยชน์แต่ว่า เขาเรียกอะไรคือไม่มีค่าสำหรับเขาว่างั้นเถอะถึงพูดถึงว่าให้เป็นพยานมันก็ไม่กระทบกับเขาทั้งสิ้น ยังไงเขาก็จะชนะในความคิดของเขาเนาะแต่สิ่งที่เราฟังสาวปานพูดมาแล้วก็ไปย้อนฟังในการที่ทุกคนเคยนะคะ เคยแสดงความเสียใจทางสื่อโซเชียลนี่แหละว่า ขอแสดงความเสียใจกับน้องที่จากไปก่อนวันที่จะพบศพนี่ก็คือหลักฐานเด็ดแล้วค่ะทุกคนเป็นหลักฐานเด็ดที่สาวปานได้มอบให้ นะคะศาลท่านวันวันที่ไปขึ้นศาลนั่นแหละเนาะแล้วก็ท่านท่านทนายด้วย แล้วก็เคยให้สื่อด้วยซ้ำไปนะแต่ไม่รู้ว่าสื่อเอามาออกหรือเปล่าในส่วนนี้เนาะ อันนี้ไมเลิฟเจเจไม่รู้หรอกนะคะว่า ในส่วนนี้สาวปานมีหรือเปล่า นะคะในส่วนนี้แต่มันก็มีคำที่พูดออกมาว่า เฟซบุ๊ก ของแต่ละคนในช่วงนั้นน่ะ นะคะที่ออกแสดงความเสียใจกันนั่นแหละค่ะว่า กับน้องที่จากไปน่ะเนาะนะคะอันนี้เราก็เลยเอามาพูดว่า สิ่งที่เขาไปพูดกับ เอฟ ซี ของเขาน่ะ นะคะว่ามันไม่มีผลกระทบกับเขาน่ะมันจริงหรือนะคะเพราะช่วงนั้นมันมี เฟซบุ๊ก เหล่านี้เกิดขึ้นและก็มีการแสดงความเสียใจมาแล้วเจเลยเอามาพูดในคลิปนี้เนาะแล้วป้าก็ได้ออกมาตอบคำพูดของเขานั่นแหละค่ะว่าทุกคำพูดแล้ววันนี้ป้าก็พูดย้ำอีกเนาะในสิ่งที่ เกี่ยวกับเขาถามก็อยากให้เปิดกะลาตัวเองออกจากกะลาครอบอยู่หันมามองครอบครัวของตัวเองว่า อย่าไปเชื่อแต่คนอื่นว่างั้นเถอะไปฟังแต่คนอื่นพูดแต่ทำไมคนที่ตามกันออกมาในท้องพ่อแม่เดียวกันเนี่ยจึงไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันจึงไปเชื่อแต่ผู้อื่นนั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วความเป็นพี่เป็นน้องมันจะหลงเหลืออยู่ไหมล่ะเพราะว่า ไม่เคยเชื่อใจในคนในครอบครัวทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวแต่กลับไปเชื่อคนอื่น ที่เอาหลักฐานอะไรไม่รู้มาให้ดูแล้วก็เชื่อเขาทุกอย่างนั่นแหละค่ะตามที่ป้าพูดเนาะ อันนี้ก็ต้องอยู่กับคนที่ เป็นน้องของป้านั่นแหละว่าจะมีความคิดแค่ไหน ก็เหมือนที่ มายเลิฟเจเจ พูดนั่นแหละค่ะ ต่อให้เรียนสูงแค่ไหน สมองก็ไม่ทันคนที่เขามีความคิดด้านนี้หรอก เขาพูดแป๊บเดียว พลิกหน่อยเดียวก็เชื่อเขาหมดแล้วนั่นแหละค่ะเนาะในคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าแล้วกันนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าทุกตัวนั่นแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ